สวัสดีครับแฟนๆช่องไซด์ก้อยอยู่กับผมเจษไซด์ก้อยเหมือนเดิมย้ำเราเจอกันทุกวันแบบนี้กับการวิเคราะห์ฟุตบอลคู่ที่เข้าตาวันละ3คู่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับและเหมือนเดิมฝากไว้ด้วยพักยก77ตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นครับเอามาถึงค่ำคืนวันจันทร์นะครับยังมีฟุตบอลให้ได้ตามลุ้นตามเชียร์กันเยอะเหมือนเดิมนะครับก็เป็นฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปนะครับไปที่เวลา 01:45 ครับไปดูเอสโตเนียนะครับจะเปิดบ้านเจอกับนอร์เวย์นะครับเอสโตเนียเนี่ยมีอยู่3แต้มเกมล่าสุดไปแพ้คาบ้านกับอิสราเอลมา 1-3 ครับตัวหลักก็อียานยาโคเลฟอเล็กซ์แทมนะครับแล้วก็เฮนรี่อานิเยครับอดีตนักเตะเคยเล่นในไทยลีกมาด้วยครับเจอกับนอร์เวย์จ่าฝูงชนะมา3นัดรวดนะครับเกมล่าสุดเปิดบ้านถล่มอิตาลีมา 3-0 เลยครับซานเดอร์เบอร์เก้มาตินโอเดกาดอันโตนิโอนูซ่านะครับคู่หน้าเลสเซนเดอร์โซลอตกับเออร์ลิงฮาลันนะครับจัดเต็มจริงๆเจอหนล่าสุดคืออุ่นเครื่อง 2016 นะครับเสมอ 0-0 ที่บ้านเอสโตเนียคู่นี้ตามหน้าเสือนอร์เวย์บุกมาเหนือ2ช่วงตัวนะครับแม่ดูแล้วสู้กันไม่ได้ครับไม่ว่าจะมองเหลี่ยมไหนมุมไหนเนี่ยนอร์เวย์บุกมาการันตี2ประตูแน่และเป็นลุ้นประตูที่3นะครับคู่นี้เชียร์นอร์เวย์ครับ คู่ต่อมาไปที่เวลาเดียวกันในกลุ่ม I กลุ่มเดียวกันนะครับอิตาลีครับจะเปิดบ้านเจอมอลโดวาอิตาลีเนี่ยประเดิมนัดแรกด้วยการบุกไปแพ้นอร์เวย์มาเละ 0-3 นะครับลูเซโนสปาเลติครับจริงๆก็มีผู้เล่นแกนหลักชุดนี้เพียบนะครับนิโคโลบาเลล่าแนวตรงกลางซันโดโตนาลีนะครับตัวริมเส้นซัปปาคอสตากับอูโดกี้ข้างหน้าก็จานลูก้ารัสปาโดลี่กับมาเตโอเรเตกีนะครับเจอกับมอลโดวาแพ้มา2นัดรวดยังไม่มีแต้มเกมล่าสุดไปแพ้คาบ้านกับเอสโตเนียมา 2-3 นะครับก็ตัวหลักๆนิชิต้ามอตพานนะครับมิไฮคามินอฟกองหน้าเป็นนีออนนิโคเลสคูครับเจอคนล่าสุดคืออุ่นเครื่อง 2020 ตอนนั้นอิตาลีถล่ม 6-0 นะครับตามหน้าเสืออิตาลีเป็นต่อเยอะแน่ครับแม้ด้วยความที่นัดแรกแพ้นอร์เวย์มาเละด้วยถือว่าเสียหน้ามากๆเกมนี้กลับมาเล่นในบ้านเจอมอลโดวาดูแล้วเหนือกว่าเยอะนะครับที่จะมองอิตาลียิงขาดถึง4ประตูเป็นอย่างน้อยแน่เชียร์อิตาลีนะครับ แล้วก็ไปปิดท้ายครับเวลา 01:45 ในกลุ่ม L นะครับโครเอเชียจะเปิดบ้านเจอกับเช็กโครเอเชียเล่นมานัดเดียวก็บุกถล่มยิบรอลตามา 7-0 มี 3 แต้มนะครับสลัตโกดาลิตจริงๆก็ผู้เล่นตัวหลักเพียบนะครับลูก้าโมดิตมาริโอปาซาลิตอังเดคามาลิกอีวานเปริซิตอันเตบูดิเมียนะครับเจอกับเช็กชนะมา 3 นัดรวด 9 คะแนนเต็มเกมล่าสุดเปิดบ้านชนะมอนเตเนโกรมา 2-0 นะครับดาวดังชุดนี้ก็โทมัสซูเชกวลาดิเมียร์คูฟาวนะครับข้างหน้าอดัมฮาโลเซกพาทิกชิกยืนกองหน้านะครับเจอผลล่าสุดคือยูโร 2021 ในรอบแบ่งกลุ่มตอนนั้นเสมอกัน 1-1 แล้วก็เข้ารอบน็อกเอาท์ด้วยกันทั้งคู่นะครับก่อนเกมเขามองโครเอเชียเป็นต่อครับไม่จริงๆเช็คชุดนี้ก็มาดีเพียงแต่ว่าโครเอเชียชุดนี้กลมกล่อมนะครับมีทั้งสายเลือดใหม่มีตัวเก่าอย่างโมดิชตัวใหม่ๆขึ้นมาแบ็กสองข้างนี่ก็ดีครับทั้งยูราโนวิชแล้วก็สแตนิซิกเกมแบบนี้น่าวัดใจโครเอเชียครับเล่นในบ้านมีโอกาสจะเปิดบ้านเบียดได้อย่างน้อย1ประตูนะครับสรุป3คู่ครับชอบไปที่นอร์เวย์อิตาลีและโครเอเชีย3ทีมเหนือกว่านะครับอย่าลืมกดติดตามทุกช่องทางของไซด์ก้อยครับขอให้ทุกคนโชคดีครับสวัสดีครับ